ตอนนี้ขอเชิญนะคนพิการประเภทสามบกพร่องทางการเคลื่อนไหวที่ใช้รถวีลแชร์นะครับ ร่วมทดสอบระบบแอปนะฮะแอปแอปนี้เป็นแอปนำทางสำหรับผู้ใช้วีลแชร์นะครับนะก็คือเป็น GOROLL เนี่ยนะครับ ภายใต้โครงการนะครับ Health Tech X to the Future เนี่ยนะครับโดยหน่วยงานเข้ามาร่วมกับทางสสสเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันนำทางที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่ใช้วีลแชร์นะครับในการเดินทางในเมืองแบบได้สะดวกมากนะครับแล้วก็ปลอดภัยและเข้าถึงได้จริงๆเลยซึ่งขณะนี้เปิดรับนะผู้ที่ใช้วีลแชร์มาร่วมทดลองนะครับร่วมทดลองใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับนะทั้งหมดสองวันเขาจะดำเนินการแต่ไปทดสอบกันปฏิบัติการจริงเลยนะครับในวันอังคารที่สิบเก้าสิงหาคมบริเวณ บี ที เอส ศาลาแดงนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมบริเวณ เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะครับพื้นที่ที่จะทดสอบแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็ใช้พื้นที่บริเวณโดยรอบรอบของ สถานี บี ที เอส ศาลาแดงนะครับแล้วก็เช่นบริเวณ บี ที เอส ศาลาแดงโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน นะครับแล้วก็รอบสถานี เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะครับเส้นทางจาก เอ็ม อาร์ ที สามย่านและรวมไปถึงเรียกว่าไปถึงบริเวณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเลยในขณะที่การทดสอบแอปพลิเคชันนะครับในช่วงเวลาดำเนินการนั้นระยะเวลาประมาณสักสามสิบนาทีที่จะดำเนินการนะครับเพื่อจะทำอะไรครับทดสอบนะครับค้นหาสถานที่จะต้องไปถึงตรงไหนอะไรระยะทางเวลาไปถึงเป็นยังไงบ้างทดสอบการบันทึกการเดินทางขณะเดินทางไปยังที่หมายโดยมีผู้ช่วยนะฮะ ผู้ช่วยจะคอยดูแลตลอดทางว่าเป็นอะไรยังไงบ้างไปปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเมื่อทดลองแล้วเนี่ยรายงานปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พบอยู่นะครับตรงนี้มีค่าตอบแทนให้ด้วยนะครับนะห้าร้อยบาทนะหากว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาที่ ไลน์ เลยนะครับ ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอดนะ สามหนึ่งสี่ เอ็น ดี พี โอ ยู นะครับอันนี้เขาเป็น แอปพลิเคชันที่เปิดให้คนพิการทางทางการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับนี่มีวีลแชร์แล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้นะ วันที่สิบเก้าสิงหาคมและวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับนะให้ติดต่อไปตามแอดไลน์แอดนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์